อ่าคราวนี้ถามว่าผมดูจาก เนื้องาน นะครับบางคนก็บอกว่าหกแปดนู่นนี่นั่นผมเอาอย่างนี้ ผมบอกเลย พระชุดเนี้ยสร้างปีที่
ผมเก็บพระดีๆราคาย่อมเยาวเช่นหลวงปู่แหวนพ่อของพ่อแพรและพระที่หลวงปู่โตะปลุกเสก
นี่
อือหือ
อันนี้ก็คือขึ้นมาจากกุ เนี่ยซึ่งข้างบนเนี่ยเป็นคราบกรุ แต่ดูนะข้างในเป็นเนื้อทองผสม แล้วก็ที่ชอบคืออะไรป่ะ
อืม
พระอาจารย์เก่งศักดิ์ชัยเนี่ยเคยมาพูดเรื่อง วัดเขาพนมรอก
ใช่
ว่ามีพระเดิม
ใช่พี่ถูกต้อง
อ่าซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใครเชื่อ
อืม
แต่ตอนนี้เห็นไหม
คนทำ
ว่า รูปหล่อพระเดิมเนี่ย เจอในโบสถ์วัดเขาพนมรอก
อื
แล้วผมก็นั่งคุยกับน้องปอนว่าที่มาที่ไปของพระพ่อเดิมเขาพนมรอกเนี่ยมายังไง
ม
อาองค์หนึ่งอ่ะผมจะลองล้าง อ่ะองค์หนึ่งเนี่ยผมจะลองล้าง
ใช้อะไรล้างอ่ะพี่
โซดาไฟไงลูก
อืม
โซดาไฟล้างแล้วพระเสีย
อืม
ถ้าเป็นทองผสมอ่ะ
อืม
คือไม่ได้เสียที่ผุก่อนนะเสียที่ผิวแต่ผมเอากลับได้
อืม อ๋อ อืม ตอนนี้เป็นทองผสมไหม
เป็นทองผสม
อืม
ผสมโซดาไฟพี่หน่อย อ่าคราวนี้ถามว่าผมดูจาก เนื้องาน นะครับบางคนก็บอกว่าหกแปดนู่นนี่นั่นผมเอาอย่างนี้ ผมบอกเลย พระชุดเนี้ยสร้างปีที่ฝังลูกนิมิตเขาพนมรอก
อืม อืม
ในความเห็นผมนะ อ่า เราก็ต้อง นะครับ ไปหาหาไม่ยากหรอกประวัติว่า วัดเขาพนมรอกเนี่ยปิดทองฝังลูกนิมิตปีอะไร ง่ายไหม อ่าแล้วงานหล่อแบบเนี้ย หล่อที่ลงหล่อพงศิลป์นครสวรรค์ นี่สร้างหล่อที่ลงหล่อพงศิลป์นครสวรรค์ ง่ายนิดเดียวครับ นะ พระรูปหล่อพ่อเดิมเนี่ย เจอจาก ใต้โบสถ์ตรงนั้นน่ะเป็นที่ฝังลูกนิมิตใช่ไหม เวลาเราไปปิดทองอ่ะในโบสถ์อ่ะจะมีลูกนิมิตลูกใหญ่ อยู่หน้าพระประธาน พระชุดนี้เจออยู่ในหลุมลูกนิมิตนั่นแหละ ดังนั้นวัดเขาพนมรอก ฝังลูกนิมิตปีไหน ถามว่าทันไหมทันแน่นอน เพราะพ่อเดิมเนี่ยมรณภาพปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถามนี่ทันพ่อเดิมไหมทันแน่นอน และอันเนี้ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกเลยว่าเห็นไหมครับว่ารูปเหมือนหลวงพ่อเดิมเนี่ย ไม่ได้มีเท่าที่พิมพ์ที่เซียนหยิบมาเล่น แล้วก็ไม่ได้มีแค่หนองโพหนองหลวง ผมเอาว่ามีไม่ต่ำกว่าสิบ วัดที่ท่านไปแจกแล้วก็มีไม่ต่ำกว่าสิบพิมพ์ด้วยเอา แล้วก็เป็นเรื่องที่สนับสนุน คำพูดของคำบอกเล่าของอาจารย์เก่งด้วย อาจารย์เก่งมาหาผมก่อนที่กุเขาพนมรอกจะแตกอีก เอาจ้าเลยลูก นี่มีปิดตาด้วย
ก็พนมรอกเลย
ใช่
ปิดตาบนพ่ออี เออ ขอท่าพ่ออี ข้อมูลดีๆน่าสนใจค้นคว้าต่อไป
อ่ามีปิดตาด้วย
เออพ่ออีพูดซะด้วย แท้เนื้ออินโดจีน ข้อมูลดีๆ
อืม
สามสิบวัดครับหนังสือประวัติพ่อเดิม
อ่าแต่สามสิบวัดเนี่ย นะ แจ๋วเลยอ่ะ อ่ะทำให้เราได้รู้ว่า
นี่ลูกอม
นะ รูปเหมือนหลวงพ่อเดิม เนี่ยซึ่งผมเองเนี่ย หาเก็บมาก่อนหน้านี้แล้วนะ
อืมใช่
อ่าแล้วคราวนี้ เก็บในสิ่งที่คุณรู้นะ นะอย่าถ้าคุณไม่รู้อย่าเก็บ อย่าเที่ยวไปถามคนที่ไม่รู้
ปิดตามีสองพิมพ์ยันจมยันนูนด้านหลัง
สุดยอดครับ
ครับ
อ่าซึ่งอย่างคนที่รู้แล้วอย่าง ผมหรือเซียนมาที่อื่นเนี่ย อย่างเงี้ยซื้อเก็บ ผมเคยต้องไปถามใครไหมว่าเนี่ยมีสร้างไม้แท้หรือเปล่าเล่นกันไหม การที่คุณอ่ะไม่ศึกษาให้รู้ก่อนอ่ะ คุณจะไม่กล้าเก็บพอคุณไม่กล้าเก็บคุณก็เสียโอกาส นะครับซึ่งองค์เนี้ย อย่างเงี้ย เนื้อเดียวกับ ปั๊มพ่อเดิม แปดสองไหม เดี๋ยวคนก็จะงงอีกอ่ะเทียบให้ดูแบบนี้ เดี๋ยวนะผมเทียบให้ดูง่ายๆใจเย็น
พระรุ่นนี้ผมเคยเห็นมาก่อนกูแตกหลายสิบปีแต่ ไม่ซื้อเพราะไม่รู้ประวัติมาช้า
ใช่แล้วแล้วแล้วคนก็ปัดว่าหน้าไม่เหมือนเก๊ะหน้าไม่เหมือนเก๊ะใช่ไหม
แต่วันนี้เจอในกรุนั้นแปลว่าพระที่ผมเคยเจอนั้นแท้เพราะ
แท้
โดยหลักการคือก่อนจะลงกูเขาจะมีการแจกพระรุ่นดังกล่าวก่อนจะเอามาบรรจุกรุ
ใช่ ก็แจกงานปิดทองไงเหลือก็ใส่กุไว้ไง
อืม
คืออันนั้นปกติอยู่แล้วก็ทุกที่แหละครับงานปิดทองเนี่ยพอเวลาเหลือเท่าไหร่ก็เอาใส่ไว้ใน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 กรุที่วัด
ผมดูพระผมเป็นเพราะช่องอาจารย์ครับ
อ่าผมเชื่อว่าดูทุกอย่างเป็นเพราะช่องผมนี่แหละ นะอวยตัวเองหน่อย อ่ะอย่างเงี้ยคือแปดกว่า เข้าใจได้อย่างนี้เก้ากว่า นี่ซึ่งไอ้อย่างเก้ากว่าเนี่ยจะเหมือนอะไรรู้ไหมแบงค์
อืม
จะเหมือนเนื้อไพลีพินาศเก้าห้า
อืม
แบบนี้ใหม่ เนี่ยคุณเห็นไหมคุณเข้าใจได้ไหม
อาจารย์พูดถึงพ่อเดิมเนื้อผงด้วย
ผมก็เคยนำมาบอกแล้วไงมีไงว่าชอนเดือก็มี
อืม
เนี่ยเห็นไหม อันเนี้ยเก่ากว่าเก้าห้า
เห็นภาพเลยอ่า
อ่าอย่างเงี้ยยุคใหม่ใหม่
อืม
ใหม่ๆกับอันนี้คนละเรื่อง
ใช่ ความเก่าไม่ถึง
เนี่ย เห็นป่ะ เนี่ยอันเนี้ยคุณจะไปดูพ่อเงินห้วยเขน
อืม ได้
อ่า ก็ยังใกล้เคียง
อืม
ก็คืออยู่ในยุคนะต้นๆน่ะ
ใช่ อยากได้มาใช้พุทธคุณบ้าง
เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับดังนั้นถ้าคุณใช้ความเก่าในการดูพระ คุณจะรู้แล้วว่าอันเนี้ย ให้ชินราชอินโดจีนศึกก็จะแบบเนี้ย อันนี้ก่อนปีเก้ากว่าก่อนปีเก้าห้าทันเพราะเดิมไหม
ทัน
นะครับซึ่งผมใช้วิธีการดูว่า พระแบบเนี้ยปีอะไร แบบเนี้ยก่อนปีเก้าสิบอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งพ่อเดิมมรณภาพเก้าสิบสี่
ใช่
ฉะนั้นพระนี่คือรูปหล่อที่ทันพ่อเดิม แล้วผมก็นำเรื่องนี้มาไลฟ์ก็มีการมีดราม่าอยู่ในช่อง YouTube ด้วยนะ แต่
อืม
ในช่อง YouTube นั้นน่ะวันแรกดราม่า
อืม
วันสองคนนครสวรรค์มาพิมพ์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอนนี้คอมเมนต์ดีๆเต็มเลยใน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 คลิปนั้น
โอ้สุดยอด ยอมรับครับ หลวงพ่อออกมาช่วยลูกศิษย์
นี่เห็นไหม
แบบนี้ชัดเจนเลยแท้ทันแน่นอน
แท้ทันนะครับเนี่ยซึ่งแบบเนี้ย ที่ผมบอกไงเราจะได้ใช้พระหลวงพ่อเดิมที่ไม่ต้องไปเสียเป็นแสนหลายแสนพุทธคุณเท่ากัน อ่าไม่ต้องไปเสียหลายแสนพุทธคุณเท่ากันเห็นไหมครับ
ทฤษฎีแบบนี้ชัดเจนกว่าตำหนิ
อ๋อพูดเรื่องตำหนิ
โอ้โห
เห็นป่ะ เนี่ยแล้วเวลาได้ส่องใกล้ๆเนี่ย
อืม เหนือเขาออกเน่าๆนะ
อินโดจีนชัดๆ
เออ ใช่ เออ ชัดเจนเลย กุหนองพนก ตอนนี้หกพันแล้ว
สุดยอดครับ อุ้ยกวนจานด้วย
เฮ้ย โอ้โห
ก็กวนจานยันนมูทยะเผลอๆอันเนี้ยก็ถ้าถามผมนะ
แล้วก็ชอบจานตัวนี้ด้วยนะพี่นะ
เอาง่ายๆอ่ะ
เด่นโดดอันเดียว
ให้คุณไปซื้อ เนี่ยให้คุณไปซื้อ A B C ก็เนื้อเนี่ย
ในนี้ เนี่ยสร้างชาติแกกอาจารย์ตัวเนี้ย
ถูกไหม
อินโดจีนเลยเนื้อนี้ อาจารย์แบ่งไหมครับ ที่แตกกุมา สุดยอดครับ ใช้แทนรุ่นแรกที่ราคาแพงได้เลยพุทธคุณเท่ากันหมดเลยเพราะเดิมท่านเสก
ใครเป็นคนมาตั้งราคา เอาว่าของพ่อเดิมเหมือนกันก็ใช้ได้เหมือนกันสำหรับผมอะพอเวลาผมอะผมไม่ถ้าเวลาผมเจอพระแบบเนี้ย
ใช่
ง่ายๆของผมเลย ผมซื้อเก็บแล้วผมก็จะไม่ซื้อแพงๆเพราะผมรู้ว่าแบบเนี้ยก็แท้ทัน
ขอแบ่งหนึ่งองค์ครับ
ยังไงนะ เอางี้ดีฝ่า เก่ากว่าเก่ากว่าชินราชเพราะเงินนายหอมอะ
อืม อ่านี่สล็อตแต่งตั้งโค้ด วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ
ครับขอบคุณครับโอ้โหเพิ่งจะได้ดาวห้าสิบดวงแรกจากพี่บ้านและที่ดิน
อ่า จัดมา
ขอ กูเขาพนมรอกขายเกินห้าพันแล้วถ้าถามผมนะ
โอ้เป็นหมื่น
ย้อนยุคไม่ทันเพราะเดิมอ่ะยังแพงช้างคู่อย่างเงี้ย
อืมใช่ อ่าใช่
อ่า แบบเนี้ยนะ ผมบอกคุณเลยไม่มีราคากลางแต่ถ้าคุณจะซื้อองค์ละสามแสนมาใช้
อืม
กับคุณแขวนแบบเนี้ยเพราะเดิมเสกเหมือนกัน
อ่าใช่รูปเหมือนพ่อเดิมเหมือนกัน เซียนพระจังหวัดนครสวรรค์ยอมรับและเล่นหาพนมรอกครับอัปเดต
ไม่ก็คือจะไม่ยอมรับได้ไงอ่ะ อย่างนี้
ไม่ยอมรับ
พระแตกมากี่องค์ครับปอน
สามพันองค์ อาจารย์บุญพิทักษ์สวัสดีครับ
นมัสการครับพระอาจารย์
อ่า
สามพันองค์เนี่ยพอให้เก็บไหม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันรวมสามพิมพ์
อ๋อ
น้องปอน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเลยหนึ่งอ่าโอเคหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
สามพิมพ์นี่คือปิดตาไหม
ปิดตาด้วยละมั้งพี่
รวมไหมรวมรูปหล่อพระคายด้วยไหม
น่าจะใช่ รวมรูปหล่อพ่อคลายด้วยใช่ไหมครับ ขึ้นเกินหมื่นแน่ๆพี่ขนาดนี้ส่งดาวหนึ่งร้อยดวงเนื้อดินที่ไหนครับพี่ปฏิพัฒน์
เอาง่ายๆนะให้หมื่นองค์อะ
อย่าง
เราย้อนไปเมื่อ หกสิบปีที่แล้ว
อืม
ผมเอารูปหล่อพระเดิมก็มีในวงการอะเป็นหมื่นองค์เหมือนกัน
ก็ต้องนั้นนะพี่
แล้วทุกวันนี้เท่าไหร่อ่ะ หลายหลายแสน
อืม
นี่เหมือนได้เรานั่งเครื่องย้อนเวลาไปอ่ะ
อืมใช่
อ่าแล้วในอนาคตอ่ะ จะเหมือนวัดเกตไหมล่ะสมัยก่อนไม่แพงตอนนี้องค์เป็นล้าน
อ่า
ขอให้แท้ทันเนี่ย ราคาอยู่ที่ว่าเราคำนวณซิว่าพุทธคุณหลวงพ่อเดิมอ่ะของที่แท้ทันท่านอ่ะต้องอยู่ที่ราคาตรงไหนแค่นั้นเอง
ปิดตาพ่อคล้ายพ่อเดิม รวมหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เห็นไหมฉะนั้นแค่รูปรูปเหมือนพ่อเดิมเนี่ยก็น่าจะประมาณสามพันใช่ไหมว่าอาจารย์บอก
ใช่
ถ้ายิงสามพันนี่ไม่พอให้เก็บอ่ะ
ใช่โอ้โห สุดคลาสสิกครับชอบเลยเนื้อเหมือนกับสำริด
อ่ะ โอเค
ขอชมรูปหล่อพ่อคล้ายหน่อยครับ
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาพี่ได้แต่พ่อเดิมเหรอ
แต่ว่าเดิม
อ่าปิดตาแบ่งเท่าไหร่ รุ่นนี้ประวัติชัดเจนพิสูจน์ได้ไม่ใช่ผีจับยัดกรุ
โอ้ยผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าแท้ไม่ต้องของอยู่ใต้ฐานโบสถ์อะ
ถ้าเป็นแบบนี้อนาคตรุ่นนี้น่าจะด
อ๋อพี่อามามาพิมพ์สุดยอด
ี
หา
เป็นแบบนี้อนาคตรุ่นนี้น่าจะดี รูปหล่อที่เล่นสี่ถึงห้าแสน ตัดสินใจไม่ยากเลยรูปหล่อเขาเดิมแบบนี้
โห องค์นี้เหรอ
โอ้ยสุดๆไปเลย
ผมหยิบองค์นี้มาเนี่ย เนี่ยแล้วตะไบแขนเนี่ย
อืม
ผมบอกเลยนะ นี่คือยุคต้นของพ่อเดิมเลย
สองนาทีมามา
อ่ะ
องค์โชว์สีดำเท่าไหร่ครับพ่อเดิมพี่คุณากร
องค์โชสีดำ
อ่า
เอางี้ถ้าใครอยากได้ติดต่อเฟซน้องปอนปานปุยไป
อืม
เขาอยู่ที่นครสวรรค์สำหรับผมเนี่ยซื้อมาวิจัยได้แค่สององค์
อ่า
อย่าเพิ่งขอแบ่งผมเลย ขอได้ห้าสิบห้าสิบดวงได้ไหม
พ่อเดินจะพ่อเดิมจานก้นเปิดเท่าไหร่ครับพี่พี่เจษดา
นี่แต่ถ้าแบบนี้ถามว่าอันไหนก่อน อันนี้ก่อน
อืม โอ้โห
นี่แล้วอันนี้หยิบมาโป๊ะเนี่ยผมคุณจะไปดู เอ บี ซี ก็เหมือนกัน
อืม อันดับหนึ่งเมืองนครสวรรค์ เนื้อเน่าเก่าเข้าใจง่ายครับ
โอ้โหนี่ ว่ายุคไหนปอนนี่คือยุคต้นของท่าน แล้วแขวนแบบเนี้ยสบายใจ ปิดประตูเกแล้วจานก้นด้วย
แต่งตะไบสวยมาก
แต่งตะไบแขนก็ ก็รูปหล่อพระเดิมก็แต่งตะไบแขนอยู่แล้ว
อ่าใช่พี่ แบงแบงแบงอยากเห็นการประมูลล็อกเก็ตพ่อกลวยด้วยครับพี่โออิซิส <laughs> ขอชมองค์ร้างครับอาจารย์อย่างหลังไม่เสร็จครับพี่พิมพ์แปลกแท้ออโต้
ครับ อ่ะอยากได้อะไรมาคือตอนนี้รู้กันแล้วแล้วก็พิสูจน์สิ่งที่ผมได้บอกไว้แล้วว่าพ่อเดิมพระพิมพ์แปลกๆแต่เก่านั่นคือแท้อัตโนมัติ
ปิดแปดพันครับ
แล้วก็มีหลายวัด อย่างนี้แปดพันไม่น่าจะได้อะ
อ่า ไม่ได้ครับพิธีละสิครับแปดพันไม่ได้
แบบนี้นี่คือคุณแขวนอันเนี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยประวัติข้อมูล ก็มาเพราะอะไรเพราะตอนเนี้ย สมัยก่อนเราฟังแต่เซียนพระเซียนพระก็แค่ได้พระในสนามแล้วก็เอามาบอกแต่ตอนนี้ชาวบ้านน่ะมี YouTube มี Google มี Facebook กันทุกคน วงการพระในอนาคตพระที่คุณไม่เคยรู้ประวัติแต่ถ้ามีประวัติชัดเจนขึ้นมานั่นคือคนจะหันมาเล่นพระที่มีประวัติชัดเจนแล้วยิ่งเป็นพระราคา บางรุ่นแพงนะแล้วรุ่นที่ที่เสกเหมือนกันสร้างทันหลวงพ่อราคายังถูกเนี่ย อันนั้นจะไล่แพงเป็นลำดับขึ้นมาเลยเพราะว่าตอนที่พระทันหลวงพ่อ องค์เป็นแสนคุณก็มาหารุ่นย้อนยุคที่มันทันหลวงพ่อเล่นกันมาหลักหมื่นถูกปะล่ะ ซึ่งตอนนี้ถ้าซื้อแบบไม่ทันหลวงพ่อหลักหมื่นซื้อแบบนี้ดีกว่า
ใช่ แท้ครับ อาเซกพร้อมอินโดจีนน้องปอนบอกว่าแท้ครับพอเดิมฟันธงได้
นี่
โลหะเดียวกับเหรียญเปลวเพลิงอ่าสุดยอดครับพี่พี่สุพจน์ปิดหนึ่งหมื่น
หมื่นหนึ่งกับรูปเหมือนพ่อเดิมองค์นี้ไม่น่าจะได้ แต่เราพระมีองค์เดียวด้วยนะ แล้วแขวนแบบนี้คุณสบายใจเลยแท้ออโต้โอ้โห อันนี้ไม่ใช่เก้ากว่านะ เนี่ย แปดกว่า แปดกว่า อ้าว
ปิดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเมียตื่นฮ่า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 พี่ธีรสิทธิ์
ถ้าพูดถึงว่าแบบนั้นหลากหลายหลายแสน อันนี้คือแขวนได้เหมือนกัน แล้วลุกต้นด้วย ใครอยากได้กดโอเคมาสองนาที
ใครอยากได้ก็โอเคมาสองนาที
แต่เห็นแล้วคนโอเคมากันเต็มเลยสองนาที
เพิ่งเคยเห็นแบบมีจานก้นครับสุดยอดเลยผมว่าทะลุหลายหมื่นวันนี
ไม่คือ้แบบเนี้ยแบบเนี้ยคือหยิบมาโป๊ะเนี่ย เรารู้เลยว่านะสอดคล้องกับพิมพ์แพง
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยหน้าตาแบบนี้ยังหลังๆยังไม่สอดคล้องแบบนี้คือสอดคล้องกับนะ เอ บี ซี
แสนก็ไม่แพงโอเคพี่เบนจิลากร ลายมือพ่อเดิมครับเคยเห็นในมีดหมอเปิดแรกมาแล้วครับ
โอ้ยคนตามด้วย
หนึ่งหมื่นสามพันบาทเวลาเดินแล้วมาที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับเอไม่มีปัญญาเช่าขอแบบนี้ละกันสบายกระเป๋า มาที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้ว มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทแล้ว มาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้าย
แขวนแบบนี้เหมือนนี่คือสอดคล้องกับพิมพ์นะนิยมพิมพ์แบง เอ บี ซี
มาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
เนี่ย
มาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทมาที่สองหมื่นบาทแล้ว
แล้วพระแบบนี้องค์ที่เห็นแบบนี้แหละครับ เขาเรียกว่ารู้ก่อนเก็บก่อน ก็จะเหมือนวัดเกตเมื่อก่อนไม่แพงตอนนี้ก็เป็นล้านถูกไหม
อืม
อ่าอารมณ์เดียวกัน นะครับ
มาที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทมาที่สองหมื่นสองพันบาทมาที่สองหมื่นสามพันบาทแล้ว
อย่าแบบเนี้ยราคาที่ใส่เนี่ยยังถือว่าถูกกว่าพระที่ไม่นิยม อันนี้คือหลวงพ่อเดิมนี่คือเกจิยอดนิยมนะราคาที่เห็นอยู่ยังถูกกว่าที่ไม่นิยม ง่ายๆแค่นั้น
มาที่สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทมาที่สองหมื่นสี่บาทสี่พันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
เห็นไหมครับเก็บนะพระหลวงพ่อเดิมที่นะ วัตถุเนี่ยบ่งบอกว่าแท้ทัน ยังดีกว่าเก็บที่ไม่ทันหรือเก็บพระเกจิที่นิยมน้อยกว่าพ่อเดิม
มาที่สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทมาที่สองหมื่นห้าพันบาทแล
ผม้บอกเลยนะพลาดไม่ได้เลยกับพระแบบนี้
ว คนมีบุญเท่านั้น
ราคาที่ใส่อยู่เนี่ย ยังซื้อบ้านกล้วยหรือซื้อที่พิมพ์ไม่สอดคล้องกับพิมพ์แพงไม่ได้เลย
มาที่สองหมื่นห้าพันสองร้อยมาที่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับปิดไปที่ พี่คุณากรนะครับสองหมื่นห้าพันสองร้อย
โหแบบนี้ ก้นจานด้วย
ถูกเกินราคานี้พี่
องค์นี้ก็จะจะเป็นองค์ที่อยู่ในช่องขอได้อีกห้าสิบดวงได้ไหมครับวันนี้จะให้เฉพาะพระเกจิแนวหน้ายอดนิยม
ปะกิน
จององค์ดำ อ่าอย่างนี้ครับองค์ดำอ่ะไปติดต่อที่คนนครสวรรค์เลย